สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่านอนคุกยาววารุณีโพสต์ภาพตัดต่อหมิ่นเบื้องสูงวืดประกันศาลชี้โทษสูงหวั่นหลบหนี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเพจ Facebook ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าสชอนะครับ ได้มีการโพสต์ข้อความโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัววารุณีสาวตัดต่อภาพพระแก้วมรกตชี้ ข้อหาโทษสูงเชื่อจำเลยจะหลบหนี ศาลได้พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและก็พฤติการแห่งคดีแล้วนะครับ ข้อหานี้มีอัตราโทษสูง แม้จำเลยให้การรับสารภาพศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้องไป สำหรับคดีนี้เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาคดีดูหมิ่นเบื้องสูงหมายเลขดำออ่าง สี่สองเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พนักงานอัยการคดีอาญาสี่เป็นโจทก์ยื่นฟ้องนางสาววารุณีวีรศักดิ์เป็นจำเลย ในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อัยการโจทก์เนี่ยได้ระบุในคำฟ้อง บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำเลยได้แสดงความอาฆาตมาตร้ายโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วใช้ Facebook ชื่อว่าวารุณีวีรศักดิ์เป็นภาษาอังกฤษ มีการโพสต์ข้อความและภาพซึ่งสาระสำคัญเนี่ยบอกว่าแก้วมรกต สิริวัณวรี แบงคอกในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีการตัดต่อหรือดัดแปลงภาพด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จและเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อาจเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร อาจเป็นการหมิ่นสถาบันเพื่อให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศถูกดูหมิ่นเกลียดชังตลกขบขันและถูกด้อยค่ารวมทั้งเป็นการกระทำที่ไม่สมควรและไม่เคารพต่อองค์พระแก้วมรกตที่เคารพสักการะของปวงชนชาวไทย คดีนี้เนี่ยจำเลยให้การรับสารภาพนะครับ ศาลจึงพิพากษาว่าจำเลยได้กระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและมาตราสองร้อยหกพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บสาม เป็นกรรมเดียว ผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดคือจำคุกสามปี จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีกับอีกหกเดือน พิเคราะห์พฤติการในคดีแล้วเนี่ยเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดต่อพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะ รัฐธรรมนูญไทยบัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ การกระทำของจำเลยกระทบต่อความรู้สึกของประชาชน จำเลยมีเหตุสุขภาพจิตไม่เป็นเหตุให้รอการลงโทษได้ให้ริบคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือของกลาง ซึ่งหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ศาลก็ควบคุมตัววารุณีลงไปที่ห้องขังใต้ถุนศาลทันทีก่อนที่ทนายความจะยื่นขอประกันตัวระหว่างอุทธรณ์แล้วก็ถูกนำตัวไปควบคุมยังทัณฑสถานหญิงกลาง